ดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำวันที่ 21 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2565 นะครับวันนี้เป็นการเริ่มต้นที่น่าจับตามองของสัปดาห์ใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือว่าเรื่องของความรักนะครับเพราะว่ามันจะมีทั้งจุดที่ดีจุดที่เริ่มต้นแล้วก็จุดของการเปลี่ยนแปลงที่ควรระวังด้วยนะครับการงานก็อาจจะมีทั้งเรื่องของความสำเร็จความผิดพลาดความล้มเหลวที่ควรใส่ใจระมัดระวังการเงินก็เช่นเดียวกันนะครับท่านมีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามาตลอดแต่ว่าก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของคนไม่จริงใจการคดโกงกันก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับความรักวันนี้ต้องระวังเพราะว่าอาจจะเกิดความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันหรือว่าปกปิดรักแทรกซ้อนความเครียดเกิดขึ้นมาและสุขภาพก็อาจจะตามมาด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ สำหรับชาววันจันทร์ครับดวงประจำวันที่ 21 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2565 นะครับวันนี้ต้องอาศัยความเข้มแข็งเป็นบันไดที่จะก้าวพ้นจากปัญหาหรือว่าก้าวสู่ความสำเร็จได้นะครับโอกาสชาววันจันทร์ที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นก็มีเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าท่านต้องลงมือทำแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยความมั่นใจแก้ไขได้ผ่านพ้นอุปสรรคได้วันนี้สุภาพสตรีชาววันจันทร์นะครับรับบทบาทหนักนิดหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพแก้ไขปัญหาคือมีความเป็นผู้นำค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆนะครับโอกาสต่างๆก็จะตามมานะครับรายได้ดีขึ้นการเงินดีขึ้นนะครับและก็ความรักยังอยู่ในช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะครับดวงประจำวันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 วันนี้ดวงของการติดต่อการสื่อสารผ่านโลกออนไลน์ค่อนข้างที่จะรวดเร็วเป็นพิเศษสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะครับการค้าขายการที่เราจะทำธุรกิจทางด้านออนไลน์ดีมากแต่ก็ต้องทำด้วยความรอบคอบเพราะว่าผิดพลาดมาก็อาจจะส่งผลเสียหายส่งผลกระทบต่อหลายๆด้านนะครับวันนี้การงานดีขึ้นนะครับการติดต่อรวดเร็วขึ้นจะมีงานเข้ามาตลอดนะครับการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นมีโชคมีลาภมีเงินหมุนเข้ามาด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามรายจ่ายเยอะด้วยนะครับรายรับเยอะรายจ่ายเยอะนะครับรวมทั้งจุดที่ควรระวังอีกประการหนึ่งที่ไม่น่ามองข้ามนะครับคือเรื่องของสุขภาพนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับ ดวงของคนที่เกิดในวันพุธประจำวันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 เป็น Tower มาแรงนะครับมาแรงมากในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงจุดหักเห จุดที่อาจจะอยู่นอกเหนือการที่เราควบคุมได้คือเราไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับนี้เป็นสิ่งที่พี่น้องชาววันพุธต้องระวังวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของการเดินทางอุปสรรคตรงนั้นตรงนี้อาจจะเกิดขึ้นมาได้ตลอดจุดเปลี่ยนอยู่ที่ความมุ่งมั่นนะครับมีการเดินทางมีการที่จะสร้างอาชีพใหม่ๆเข้ามามีความสำเร็จรอคอยอยู่ข้างหน้าเพียงแต่ว่าต้องหนักแน่นต้องมั่นคงต้องมีสติปัญญาที่เข้มแข็งมากเป็นพิเศษสำหรับชาววันพุธนะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับวันนี้ดวงประจำวันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 มี Wheel of Fortune เข้ามานะครับเป็นกงล้อของโชคลาภมหาศาลเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีมากๆนะครับคนที่รอคอยโอกาสแบบนี้ ก็จะได้รับความสำเร็จนะครับจะมีเงินเข้ามาตลอดมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานหน้าที่การงานเติบโตขึ้นการค้าขายเจรจาธุรกิจต่างๆมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับจะมีโอกาสในสนามของการแข่งขันไม่ว่าจะเรื่องค้าขายเรื่องของการงานอาชีพต่างๆนะครับมีโชคลาภใหญ่เข้ามานะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับ สำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์ครับวันนี้ดวงประจำวันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 นะครับวันนี้เส้นทางดวงดีด้วยอานิสงส์ของคุณงามความดีด้วยอานิสงส์ของบุญกุศลการสวดมนต์ภาวนาการแผ่เมตตาทั้งหลายทั้งปวงจะส่งให้ชาววันศุกร์พบแสงสว่างของชีวิตมีโอกาสของการงานการเงินดีมากๆมีความ รุ่งเรืองขึ้นแก้ไขปัญหาได้พบกับความสำเร็จรับเงินจำนวนเยอะๆเข้ามาตลอดในช่วงเวลานี้รวมทั้งอาชีพพิเศษอาชีพที่ใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะไม่ว่าจะออนไลน์ออฟไลน์วันนี้ดีเยี่ยมนะครับมีรายรับเป็นกอบเป็นกำนะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับ สำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์ครับดวงประจำวันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 นะครับวันนี้มี Hanged Man ด้วยนะครับ Hanged Man คือชีวิตที่มันกลับด้านจากจุดหนึ่งพลิกไปอีกกลับมาด้านหนึ่งแบบรวดเร็วนะครับบางเรื่องก็ดีบางเรื่องก็ดีสุดๆไปเลยนะครับแต่บางเรื่องก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่มันแย่ลงกว่าเดิมก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันเสาร์นะครับต้องระมัดระวังการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับขอให้เป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นพบกับความสำเร็จพบกับโอกาสใหม่ๆที่ดีขึ้นสดใสมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเป็นการเงินเป็นเรื่องของความรักนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องบอกกันอีกรอบว่าต้องระมัดระวังมีสติด้วยนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับ